มาวันนี้ก็ประมาณ9 โมงเช้าแล้ว เหมือนเดิม เนยถั่วเอาขนมปัง ขนมปังเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็คือฟาร์มเฮาส์ เนี่ยวันนี้เป็นวันที่ 4 ของ week แล้วใช่ไหม มันก็จะเหลืออยู่ 2 แผ่นฟรึช น่ากินไหม น่ากินมาก เป็นเนยถั่วที่ซื้อครั้งแรกแล้วก็อร่อยเลย เพราะว่าดูจากที่เขาบอกว่าขายดีอันดับหนึ่งของอเมริกานั่นแหละ นี่ โอเค เดี๋ยวไปเอานมมาสักหนึ่งกล่อง น่ากินไหม นมก็เป็นนมดีน่างาดำหวานน้อย น้ำตาลน้อย นั่นแหละ ขนมปังอ่ะ เคยซื้อของบิ๊กซีแล้วก็ของโลตัสมินิบิ๊กซีแล้วก็โลตัสเอ็กเพรสมากินนะ ก็อร่อยเหมือนกัน นุ่มอร่อยเลยแหละ แต่มันเป็นแผ่นเล็กไง เดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อมากิน นี่ก็ลองไปเรื่อยๆ พยายามจะลองโฮลวีตทุกยี่ห้อ นี่อร่อย มันจะมีสีแดงที่มันเป็นแบบธัญพืชเยอะๆชนิดอ่ะ อันนั้นก็อร่อย มื้อเช้าก็จะประมาณนี้แหละ ง่ายๆ เพราะว่า เร่งรีบเร่งรีบอะไรไม่รู้ สายๆก็หิวนะ ก็เลยเนี่ยเลยไปต้มไข่ นึ่งไข่ ยังร้อนๆอยู่เลย ร้อน ความถึงความว่า ร้อนอ่ะ แก้หิวสองฟอง ร้อนร้อน ไปเจอกันมื้อเที่ยงดีกว่า ระหว่างวันก็จะมี เมื่อกี้กินกาแฟแล้วไปใช่ไหมอย่างเนี้ย ก็เลยมารีวิวมันหนึบ อร่อย อันเนี้ยเป็นแบบเวฟ มันถูกอ่ะ 500 กรัมมัน 99 บาทเอง คือ 500 กรัมคือครึ่งกิโลเนี่ย ดูดิ ไม่เห็นต้องเวฟเลย อร่อย ข้าวเที่ยงมาแล้วทุกคน ข้าวเที่ยงของเราก็จะเป็นเนี่ยเลย มาม่าเส้นผัก แล้วก็เป็นสันในไก่ลวก แล้วก็จะมี ผักกาดขาวลวก ราดด้วย น้ำจิ้มเมื่อวาน เป็นน้ำจิ้มร้านเปาเนื้อย่างเกาหลีนี่ อร่อยมากยี่ห้อนี้ ราดไปโรย น่ากินมาก ดูดิ หอม อร่อย รสชาติก็จะเป็น เผ็ด เปรี้ยวหวาน นี่แหละน้ำจิ้มที่ อยู่ประจำบ้านเราอะ เส้นผักไปเจอมาที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตของเดอะมอลล์นะ อร่อย ลวกแล้วหนึบๆ อร่อย คอหมูย่างจ้ะ วันนี้อร่อย อร่อยมาก น้ำจิ้มเลย ตะแคงอีกก็คือไหม ตะแคงอีกก็คือ หก ดูทุกคน มื้อเย็น
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเด็กมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมาคุยเล่น